กล้วยหลบดิจะยืนทำอะไรอ่ะ
ต้องยอมต้องยอม ขึ้นข้างบนเลย ขึ้นไปถ่ายข้างบนนู่น
เดี๋ยวเพื่อเขาดังไปมึงเป็นตากล้องเลยนะ ตากล้องอย่างนี้
โอ้โหที่นั่งก็ดีเดอร์เป็นไงอืม
นี่วิธีการ นะหรือเบาะ
หรือบอก
หรือบอก ค้อนมา
กดติดตามกดติดตามยังกล้วยเอ้ย
โอ้โหผู้ติดตามคนแรกของช่องเลยเป็นไง
ทั้งทั้งทั้งช่องมีมันคนเดียวติดตาม
ว่าง กดยังไงยังไม่เห็นช่องนั่นแหละ
ชื่อชื่อเขาแหละ ชื่อช่องธีรศักดิ์ทับกลาง เมื่อวานก็ลงอะไรวะ ไอไอตอนกิ่งเหรอ <laughs> เมื่อวานนั่นแหละลงตอนกิ่งเหรอ
ฮะ เออ
ช่วงนี้ลงอะไรเกี่ยวกับกระท่อมอะดังช่วงนี้คนกำลังศึกษา
กระท่อมทอดกรอบดิ
ฮะ
ทอดทอดกรอบ
<laughs> กันเออแล้วแหลมลองดิกัญชายังมีเลย
เอ้ย
จริงๆมันจะเอา
อะไรเนี่ย
ชุบแป้งทอดไง
ใบกระท่อมทั้งใบเลย
ใช่ใช่ใช่
ชุบตีไข่
แป้งโกกิ
อืมไข่
เอาไข่อย่างเดียว
ไม่ดำเหรอ
เออตีไข่แล้วก็คลุกไข่แล้วลงไปทอด
ใส่ใบกัญชาพี่
กัญชามีแล้วกัญชามีแล้ว
กัญชาก็มีกัญชาก็ชุบแป้งทอด
โอ้โห
นะแหลม
เฮ้ยมีเหรอ
ผมยังเห็นเลยเขาทอดอ่ะกินโอ้โห
มีเนี่ยไปอยู่ไหนมาเนี่ย
เดี๋ยวดิ
แต่เห็นอย่างนี้เขาทำกระท่อมชุบแป้งทอดกันแล้ว
เรา เราต้องบุกเบิก
ไม่เห็นเหรอตามข้างตรงข้างทางเขาขายกันเต็มเลยเนี่ย
จิ้มน้ำจิ้มไก่อ่ะหวานๆอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
อะไรวะไข่เจียวใส่ใบกระท่อมยังมีเลย
นี่เดี๋ยววันนี้กลับไปเขาลองเลยนะ
ลองเลย
ลองเลย
ได้หลายเมนูเลย
รอดูคลิปเลย
แล้วก็
ผีหลอกไอ้กล้วย
เจ๊เดินมาปิดประตูให้
เราก็เปลี่ยนเป็นสูตรอย่างนี้ไงทำเป็นกับข้าวไง
ข้าวอ่ะ
อ่าอย่างละสิบใบสิบใบ ใช่ป่ะ เราไม่ได้พกนี่เราทำเป็นกับข้าว
กล้วยเดี๋ยวไปตัดเสียงออกเลยนะ
ไอ้ไอ้เนี่ยเหรอ
ถอดบอกเลยก็ต้อง
เฮ้ยไม่เป็นไรมันถูกกฎหมายแล้ว
ทอดสิ แต่มันมีจำกัดไม่เหรอ limit ไม่เหรอ
ฮะ
แจกสูตรไว้ในตัว
ไม่ใช่ก็ห้ามไม่นี่อย่างเดียวโหแจกพระ
แปลงต้มไหม อันนี้
ดูดิดูเขาแจกพระกันดิ
อะไรเนี่ยน้ำอ้อยเหรอ
หลังเขา
แข็งเป็นวุ้น
ไม่ใช่ใช่
ดีกว่าน้ำอ้อยเลย
เดี๋ยวสอบพอมาเลยสอบพอแหม่ดำอ่ะ
แหลม
โอ้ยวันนั้นมาจริงแอม
อยู่ไหนครับ ผมติดตามมานาน
เมื่อคืนน่ะมา เปิดไฟเลนเข้ามาเลย
สอบพอแหม่ดำไม่ใช่เหรอแหม่ดำอยู่ตรงนู้น
รถตู้น่ะ
ไม่รู้สอบพอไหน
ครับ
ว่าไงเพื่อนรัก
คู่แข่งเคอร์กี้
แอมแอมว่าไงเพื่อนรัก
คู่แข่งเคอร์กี้เคอรี่นะท่านแหลมอ่ะ
นี่ไล่เบา
เอามา ไอ้อันนั้นอันนั้นอะไรนะบอกเลยนะ
เคอร์กี้เคอร์กี้
เคอร์กี้อันนี้เคอรี่
ได้นี่อะไร
เคอรี่นี่
เครือขาดิ
เคอรี่ฟุ้งฟิ้ง
ขี้ เบอร์ขี้
เคอรี่
ลูกค้าคนแรกจอดเลย
สักพักเดี๋ยวเจ๊เดินเดินมาติดตาม YouTube ด้วยโอ้โอเคเนี่ยเวลานี้
โน่นลูกค้ามาแล้วนะ
ลูกค้ารายแรกมาแล้ว
ลูกค้ารายแรก
นี่
คลิปยังไม่ลงเลยมาแล้วลูกค้า
ไล่เบาไล่เบา
ไม่จัดชง
ทิ้ง
นี่
เอฟ ซี ตัวจริงนี่
นี่ไง
ไม่จัดชงชิมว่าแก้วเล็กๆมาตั้งเลยแล้วเรียงชิมก่อน
สนใจป่ะสนใจป่ะ จอดจอด คาสติกเกอร์ติดเนาะกำลังดังในช่วงนี้
อ้าวนี่ไม่ได้ถอดเลย
อย่างนี้เขาต้องมีทุกครั้ง
แล้วเบอร์ศูนย์ศูนย์นะติดยังอ่ะ
ก็คันเฮียคันแรกเลย
โอ้ก็ไปโยนโอ้โห
ศูนย์ศูนย์
แต่มาศูนย์ศูนย์หนึ่งก็คันคันเจ๊ศูนย์ศูนย์สามคันเฮียวิชัย นี่นี่ขาดทีมตัดต่อเนี่ย
นะ
ขาดทีมตัดต่อเนี่ย
ขอกัดตีมาต่อ
เฮ้ยรุ่นนี้ไม่ต้องตัดต่อลงเลย
ลงสด
ใช่
อีคันเก่าเบาะคุณเนี่ยนะพอตบไปปุ๊บนี่ฝุ่นทุก
เดี๋ยวหกล้อเดี๋ยวนั่นแหละเขาก็ถอดแล้ว
เก็บฝุ่นทิบหายเลยแบบเนี้ย ตบปุ๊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 บเนี่ย
นั่นแหละ ฝั่งผู้โดยสารนี่ก็ไม่ต้องถอดนะ เดี๋ยวมันจะนอนไม่ได้
ไม่น่าเชื่อฮะรถก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดกระจกวิ่งเนี่ยฝุ่นไม่
โอ้โห
บิดเลยทีเดียวบิดง่ายกว่า
ถอดไม่ได้กล้วยใส่คลิป
เดี๋ยวตัดต่อไปดูตอนที่เขาถอดเสร็จแล้วนะครับ
เข้ามาอยู่ได้ไงเนี่ย
บอกขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลา
ตัดคลิปมาพรุ่งนี้โอ้โห
เดี๋ยวว้าไปดู
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะถอด
เข้าไปได้ไงเนี่ย
บิดเลย จับบิดเลย เออบิดเลยเพราะยังไงมันต้องหมุนออกอยู่ดี
กูว่าอยู่กูโทรมาเบอร์นั่นแหละแต่ทำไมตอนโทรกลับมาเป็นเสียงไอ้หามกูก็งง
เขาก็ให้คุณรอรับมึงมึงก็ไม่โทรมา
กูโทรไปแล้วไม่มีใครรับเลยทั้งเครื่องมึงเลยเครื่องนั่นแหละ
อ้าวไม่รู้มันไม่ขึ้น
ไม่ดู
เอาไปกับตานนท์เหรอ แล้วผู้เชี่ยวชาญมาดิ
แต่อ้วนพอผู้เชี่ยวชาญ
โอ้โหหนักเลย อืมกล้วยโทรมา คลิปยาวไหมว่ากล้วยเดี๋ยวคนไม่ดูนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูดูเอง
เอาสักกี่นาทีดีห้านาทีสิบนาทีพอ
กำลังดีเลย
เออถ่ายดูมั่งหน้ารถถอดอะไรออกมั่งน่ะ
อืม
โอ้ถ่ายจะตรงปูน
ไอตอนถ่ายไอตอนถอดไม่เท่าไหร่ตอนใส่ดีสำคัญ
ใช่เนี่ยโอ้ยมีวิดีโอเป็นหลักฐานพี่
อ๋อ
ไม่ใช่หรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ฮัลโหลพี่หนึ่ง ลืมแล้วตัวนี้ถ่ายไง
คราวเนี้ยคือกี้ของจริง
วิดีโออย่างเดียวไม่มีการตัดปุ๊บไปต่อนู่นเลย ถ่ายตอนยันตอนเดินนะ
เอาดูดิบอกไปถ่ายหน้ารถมั้ง
ดูลำบากแล้วดูทั้งหมด
เออครับดูครับไอ้ถอดอะไรมั่ง
เขาทำอะไรไว้เออ
อืม
อันนี้เขาไล่เบาหมดแล้วเดี๋ยวก็ทุบกระจงกระจกออก
นายตามอามาอธิบายดิว่าเออนายถอดออกอะไรมั่ง
ตอนตอนถอดกับหลังถอดตอนถอดก็ดูที่หลังใส่ไปอะไรไม่รู้
อันนี้ อี พี หนึ่ง
ไม่มี
นี่ใส่แอบใส่กล่องไว้เปล่าวะ
คิดพี่คิดอะไรรู้ป่ะหรือได้ซ่อนไม่ได้
ไม่ได้จะใส่ไม่ถูก
เบาะดีต้องแบบนี้เบาะดี
บาทอะไรนะโอ้โหสุดยอดเลย ทำไมช่างเขามีแรงเยอะจังอ่ะสูตรลับของเขาคือสองขวดนะ
ไป
เฮ้ย อะ
แยกดินแดงเราได้เกาะแล้ว
<laughs>
ไอรอนแมน
ไอรอนแมน
เราได้เกาะแล้ว
ยังยัง
คืนนี้เราไปสามเหลี่ยมดินแดง
หามาไม้กันนึง
รับระเบิด
ไอ้นี่เดี๋ยวเป็นเป็นหมวกข้างหลัง อันนี้เวลหนึ่งนะเนี่ย
เวลหนึ่งเหรอ เวลสองเป็นไงวะ
เออสองยังทำสี
เติมแขนเติมขา
เดี๋ยวพี่หนุ่มบอกเดี๋ยวกูไปถอดของกูบ้าง
เฮ้ยพี่พี่หนึ่งก็มาลักลักสูตรไปแล้ว
ไปแล้วเริ่มหาอุปกรณ์แล้ว
พี่
เสียงโคตรดัง
รถกูดังกว่า
สตาร์ทแล้วเบรกต่อเลย
สิบล้อหกล้อมันได้เปรียบไง เอหกล้อใหญ่พวกสิบล้อมีปั๊มลมในตัว
ใช่
สตาร์ทของตาบุญเนี่ย
สู้ผมก็ไม่ได้
ของเราก็มีลมเหมือนกัน
โอ้
ลมออกดากเลย
ใช่
ออกถังด้วย
จอดเติมแม่งตลอดทาง
ช่วงนี้ช่วงนี้เลยกลับเร็วหน่อยอ่ะเพราะเติมตลอดทาง แต่ยิ่งรอบล่าสุดนี่ยิ่งเติมตลอดทางเลย
เฮ้ย
ลมมันรั่ว
หนูแท้เปล่าน่ะ
ใช่พี่
มีหนูอยู่ข้างในอ่ะ
อืมนี่นี่ดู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 ถ่ายไว้ด้วย
ก็หักเอามือดึงไง
หนังบางทีไว้ใช้โฟนถ่าย
ไหนแล้วนะ
ไอโฟนกล้องสวยด้วยเป็นไง
จะใช้โฟนถ่ายงั้นแล้วที่เห็นเห็นนะคลิปอะ
ไอของไอแขกอะ
สิบเอ็ดสองอะ
ภาพแม่งคมชัด
คมชัดไม่ลึก
เดี๋ยวรถใครเปิดประตูไว้เนี่ยเขาลื้อหมดอะ
ลองของ
เนี่ยรถไอเฮียแว่นกันเลยเนี่ย
เดี๋ยวรถใครเปิดไว้อะโดนหมดอะ
เฮ้ยลงคลิปพูดเรียกเขาเพราะๆ
ไปตัดต่อคลิปออก
เฮ้ยเขา เอฟ ซี ตัวยงเลยไหม
คุณแว่น
แว่น
คุณแว่นคุณจะใส่สี่แว่นหรือ ใส่หกแว่น
นี่ดิ มีการไปติดให้เขาด้วยนะแต่นี้เขาคงยืนงงเฮ้ยใครมาติดวะ
ถ่ายรูปของเฮีย ถ่ายรูปของเฮีย
งานเข้าเลย
มีคนมาเล่นนะ
คนแรกที่โดนไม่มีใครหรอก คนปริ้น
คนออกแบบเฮ้ยเฮียเขาชอบโปรโมทโรงงานให้เขาไปในตัว
เดี๋ยวต่อไปลูกค้าสั่งของก็จะจะมีแถมสติ๊กเกอร์ด้วย
เขาทำสวยเหมือนกันนะ
เอฟ ซี ไง
ติ้ง
นี่ยิ่งกว่าวัดท่าไม้อ่ะจอดปุ๊บแปะปั๊บจอดปุ๊บแปะปั๊บเลย
โอ้ถ้าทำทำใต้ทูบอลทิ้งเบอร์ได้เฮียตกใจเลย
เฮ้ยทิ้งเบอร์ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวโทนกระจายแล้วบอก
ไอหมอนี่
ไม่ได้โทรมาสั่งนะ
ไอ้คันนี้รถใครเนี่ย มาขับรถคนตีนจัง
<laughs> เนี่ย
เฮ้ยเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
มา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  มานี่พี่มา